เราจะมีความอุดมสมบูรณ์ปฐมกาลบทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ ห้าสิบสอง บอกว่าเขาตั้งชื่อบุตรชายคนที่สองว่าเอฟราอิมเขากล่าวว่าเพราะพระเจ้าทรงกระทำให้ข้าพเจ้ามีลูกมีหลานมากมายในดินแดนที่ข้าพเจ้าตกทุกข์ได้ยากโยเซฟอดทนต่อการถูกทรยศเป็นเวลา สิบสาม ปีถูกขายไปเป็นทาสถูกใส่ร้ายถูกขังคุกถูกลืมถูกทำให้ความผิดหวังเข้ามาถูกหยุดโดยสถานการณ์ร้ายมากมายแต่เขาก็ยังคงทำสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตในที่สุดเขาได้กลายเป็นนายกรัฐมนตรีของอียิปต์และเป็นสิ่งที่น่าสนใจหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเขาตั้งชื่อลูกชายคนที่สองว่าเอฟราอิมซึ่งหมายความว่าเกิดผลดีเพิ่มพูนเขาได้พูดว่าฉันได้ผ่านพ้นสิ่งมากมายที่ไม่ยุติธรรมแต่พระเจ้าทำให้ฉันรุ่งเรืองเกิดผลแม้ว่าสิ่งต่างๆจะพยายามหยุดฉันไว้ท่านยังฉายแสงในโลกนี้ได้ท่านจะมีเอฟราอิมในชีวิตเหมือนโยเซฟซึ่งหมายความว่าท่านจะเห็นพระเจ้าทำให้ท่านรุ่งเรืองในท่ามกลางความยากลำบากท่านจำเป็นจะต้อง อยู่อย่างมีประสิทธิผลและเกิดผลได้โดยพระเจ้ายังคงต้องใช้ของประทานใช้ความสามารถของท่านในความยากลำบากขยายขอบเขตตัวของท่านออกไปทำดีต่อผู้อื่นต่อไปให้อภัยคนอื่นต่อไปอย่าหยุดความฝันของท่านเพราะท่านอยู่ในความยากลำบากท่านจะเป็นเหมือนดั่งโยเซฟที่พระเจ้าสามารถทำให้เจริญขึ้นรุ่งเรืองขึ้นท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากไม่ใช่เมื่อออกจากความทุกข์ยากแต่ในขณะที่ยังอยู่ในปัญหาขณะที่ยังอยู่ในความสิ้นหวังท่านจะส่องแสงเจิดจรัสท่านจะยังคงเสริมสร้างและยังคงเห็นความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมยังคงตั้งใจที่จะให้ความฝันของตนสำเร็จพระเจ้าจะให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในที่ที่ท่านอยู่จงมีความเชื่อต่อไปนะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์มีแผนการในชีวิตของข้าพระองค์นั้นเป็นแผนการที่ให้สิ่งดีประทานอนาคตที่สดใสให้แก่ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่ความยากลำบากที่ข้าพระองค์เผชิญนั้นไม่สามารถทำให้ข้าพระองค์ไม่เกิดประสิทธิผลข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์จะทรงทำให้ข้าพระองค์เจริญรุ่งเรืองในที่ที่ข้าพระองค์อยู่ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนผมเชื่อว่าสิ่งที่เราเรียนจากชีวิตโยเซฟมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้องนะครับ